สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวผึ้งปรุงเดลิเวอรี่นะคะ เมนูที่ผึ้งจะทำในวันนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการลดความอ้วนนะคะ หรือกำลังลดน้ำหนักนั่นเองค่ะ เมนูที่ทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไส้ไก่ค่ะ เป็นเมนูหนึ่งนะคะ ที่ผึ้งชอบทานบ่อยมากค่ะทำง่ายมากค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ อันนี้เป็นไส้ไก่นะคะ ก็ส่วนผสมไม่เยอะค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เราใช้แครอทนะคะ 100 กรัมหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เห็ดหอมนะคะ อีก 80 กรัมค่ะ เห็ดหอมนะคะ ซื้อแบบแห้งแบบนี้นะคะ แล้วเอาไปแช่น้ำให้มันนิ่มนะคะ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เราตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ จากนั้นเติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยพอค่ะ แล้วก็เติมเห็ดหอมนะคะ ที่หั่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ 80 กรัมค่ะ ต่อไก่นะคะ ต่อไก่บดครึ่งกิโลค่ะ จากนั้นเราเติมนะคะ แครอทหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ อีก 100 กรัม เราใช้อกไก่บดนะคะ 500 กรัมค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ผัด ให้จนไก่มันเริ่มสุกนะคะ ก่อนที่เราจะปรุงรส พอไก่สุกไปสักพักนะคะ เราจะปรุงรสด้วย น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสอีก 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายอีก 1 ช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้ากันนะคะ แล้วก็รอให้จนไก่มันสุกดีนะคะ ส่วนรสชาตินะคะ เพื่อนๆจะเพิ่มเติมไปจากนี้ก็ได้นะคะ ชิม ก่อนแล้วก็ปรุงเอาตามความชอบนะคะ แต่ไส้ของก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ ไม่ต้องให้รสชาติจัดมากนะคะ ผัดจนไก่สุกนะคะ แล้วก็ยกออกจากเตาค่ะ ต่อไปเรามาดูส่วนผสมของน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ วันนี้เราใช้เกลือแทนน้ำปลานะคะ เราใช้น้ำต้มสุกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้พริกจินดาเขียวนะคะ 80 กรัมค่ะ กระเทียมปอกเปลือกแล้ว 60 กรัม รากผักชีนะคะ อีก 20 กรัมค่ะ เดี๋ยวเรานำไปปั่นนะคะ เทคนิคอีกสำคัญอีกอย่างนะคะ เราเติมมะนาวลงไปด้วยนะคะ เวลานำไปปั่นจะช่วยรักษาสีของพริกและรากผักชีให้สีเขียวสวยนะคะ ไม่ดำไม่คล้ำนะคะ พอเราปั่นเสร็จแล้วเห็นไหมคะ สีจะเขียวมากเลยนะคะ ตั้งไว้นานๆสีก็ยังเขียวสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงด้วยน้ำมะนาวนะคะ6ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำต้มสุกอีก150 ml นะคะน้ำตาลทรายอีก4ช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือนะคะอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมให้ละลายนะคะแล้วก็ชิมค่ะรสชาติของผึ้งนะก็จะเผ็ด เปรี้ยว เค็มหวานนะคะ อันนี้ที่ผึ้งลองตั้งไว้แล้วนะคะ5ชั่วโมงนะคะสีก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยค่ะเห็นไหมคะวิธีการนะคะ อันนี้ไส้นะคะพอเราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องไปตั้งพักให้เย็นนะคะอย่าเพิ่งนำไปห่อไม่ได้เดี๋ยวผักมันเหี่ยวนะคะต้องตั้งให้เย็นก่อนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกันค่ะ เส้นที่เราใช้วันนี้นะคะเราใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวประเภทเดียวกับที่ไปผัดซีอิ๊วนะคะแต่ตัวนี้มันยังไม่ตัดทีอะค่ะไปถามเขา ผักเราก็ใช้ผักโหระพา ผักกาดขาวค่ะเอ้ยผักกาดหอม เรียกผิด เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยค่ะบอกเขาว่าซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวสำหรับห่อเส้นก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เอาที่เขายังไม่ตัดทีนะคะ เอาผักตั้งอะค่ะแล้วก็ใส่ไส้ลงไป แล้วก็จับมุมนะคะด้านข้างด้านหนึ่งประกบค่ะแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะประกบทั้งสองด้านเข้าด้วยกัน แล้วก็ม้วนตามยาวแบบนี้เลยค่ะ ห่อไม่ยากค่ะ ขนาดของคำนะคะแล้วแต่เลยค่ะจะเอาใหญ่เอาเล็กเอาตามความชอบของเราเลยค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะถ้าเราซื้อมาแล้วนะคะเส้นมันแข็งนะคะแนะนำนะคะให้เรานำไปนึ่งสัก 5-10 นาทีนะคะเส้นมันจะนิ่มเหนียวนะคะเหนียวนุ่มมากค่ะเวลาห่อเส้นก๋วยเตี๋ยวมันจะไม่แตกค่ะมันจะสวย นี่ค่ะ ห่อแบบนี้ค่ะหรือเพื่อนๆนะคะจะม้วนนะคะม้วนเป็นยาวๆค่ะแล้วก็ตัดเป็นคำก็ได้ค่ะถ้าไม่ชอบห่อแบบนี้นะ นี่ค่ะ เวลาเราห่อเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมที่จะใส่กล่องนะคะแนะนำให้เอาผ้าขาวบางมาคลุมไว้ก่อนนะคะไม่นั้นเส้นก๋วยเตี๋ยวมันจะแห้งนะคะเวลาทานมันรู้สึกเป็นมันแป้งแห้งๆเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการขายกันด้วยนะคะเราจะเอานะคะน้ำจิ้มใส่กระปุกเล็กๆแบบนี้นะคะขนาด7ออนซ์นี่แหละค่ะ 6-7 ออนซ์นี้ค่ะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว จะทำวิธีการขายให้ดูด้วยค่ะ คำก็ประมาณนี้ค่ะไม่ได้ใหญ่มากหรือเล็กมากเกินไปนะคะ นี่ค่ะ เราก็เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กล่องนะคะแนะนำสำหรับคนที่ทำขายนะคะ น้ำจิ้ม1กระปุกค่ะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะเราจะใส่6คำ ถึง8คำอะค่ะถึง8ชิ้นอะ7ถึง8ชิ้นประมาณนี้ละค่ะ ส่วนราคาขายนะคะเราต้องดูด้วยค่ะว่าแต่ละท้องที่หรือต้นทุนของเราอะ เท่าไหร่คำนวณเอาได้เลยค่ะแต่ที่เห็นขายกันอยู่ประมาณ 50-60 บาทต่อกล่องนะคะอยู่ที่ประมาณ 7-8 คำค่ะ8ชิ้นเฮ้ยพูดผิดตลอดเลย นี่คือหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ ก่อนทานนะคะเราก็เอาน้ำจิ้มเนี่ยค่ะราดลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไส้ข้างในกันค่ะทำไม่ยากค่ะอร่อยด้วยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามคลิปนี้สวัสดีค่ะ